ทีนี้ดิฉันบอกอย่างนี้ค่ะว่านับตั้งแต่เรื่องของพันธมิตร ที่มีการชุมนุม วันนี้ไปเห็นกลุ่มคปทที่ชุมนุม ต่อต้านนะคะ Entertainment Complex หรือพูดง่ายๆว่าต่อต้านคาสิโนต่อต้านบ่อนว่าไปนู่น แต่ละคนเนี่ยฉันถามจริงๆเถอะค่ะ Entertainment Complex เนี่ยนะคะกว่าจะสร้างเสร็จกว่าจะอะไร มึงจะได้อยู่เห็นไหมยังไม่รู้เลย จะค้านหาพ่อมึง นะ ส่วนไอ้พวกที่ออกมาชุมนุมณวันนี้นะฮะหลายๆคนเห็นไหมคะว่าตัวแป้งๆเขาไม่ได้ออกมาเพราะอะไรเขาอายุเยอะแล้ว นะคะย่อมปรงย่อมอะไรเห็นอะไรมาเยอะแยะมากมายแล้วทีนี้ก็เหลือแต่พวกมึงเนี่ยนะฮะกระลิบกระล่อยที่กำลังจะทำมาหาแดกกันอยู่ในเวลาเนี้ยไม่ได้อย่างเขาแล้วค่ะ การจะออกมาเป็นผู้นำไม่ว่าจะเป็นฝ่ายไหนก็แล้วแต่ ก็ต้องมีสิ่งที่คนเขาศรัทธาต้องถามพวกมึงนะคะว่าไอ้พวกที่ออกมาบอกว่า ทักษิณจะต้องอย่างนั้นอย่างนี้ทักษิณกลับมาบ้านเมืองชิบหายชิบหายไปปวดถามอย่างนี้ค่ะว่า ในขณะที่ทักษิณชินวัตรเป็นนายกรัฐมนตรีนะฮะ30 บาทรักษาทุกโรคกองทุนหมู่บ้านหวยบนดินนู่นนี่นั่นบลาบลาบา พวกมึงหลายๆคนที่ออกมาขับไล่เขาทุกวันนี้ทำอะไรให้กับประเทศนี้ทำอะไรให้กับพวกกูบ้าง ถ้ามึงตอบได้นะคะมึงตอบมาเลยค่ะ กูขอแค่3 อย่างเท่านั้นที่มึงทำให้กับประชาชนของประเทศนี้ ไม่ต้องเอามาเปรียบเทียบเลยค่ะมึงจะไล่เขามึงต้องการจะเอาเขากลับไปติดคุก ในขณะที่ตัวพวกมึงเองเนี่ยนอกจากภารกิจไล่ทักษิณแล้วกูยังไม่เคยเห็นมึงทำอะไรเลย แล้วถ้ามึงแน่จริงนะมึงคิดว่าประชาชนเขาสนับสนุนมึงมึงก็ลงเลือกตั้งเลยค่ะดูว่าจะมีหมาตัวไหนเลือกมึงไหมแค่นั้นเอง นะคะโอ้ยหลานเขานะเขารวยขนาดนั้นเขาไม่ต้องอุ้มกระเตงนะคะเอาเข้ากระเอวไปไหนตอนไหนแล้วไอ้ควาย การเลี้ยงหลานของเขามันไม่จำเป็นนะคะไม่ต้องไปเช็ดตัวเอาป้อนนมหรือเปลี่ยนแพมเพิร์สค่ะ นะคะ วันนี้ดิฉันก็ถึงได้บอกว่า ตราบใด ที่ยังอยากเห็นทักษิณเข้าคุก มึงก็เตรียมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นน้ำใบบัวบกน้ำแก้ควยนะคะหรือสารพัดที่แก้ ที่แก้ช้ำในเนี่ยนะคะเตรียมหาแดกไว้เลยค่ะเพราะดิฉันจะบอกเลยค่ะว่ามึงช้ำในตายหากันหมดหมอดูบางคนถึงขนาดนี้นะคะ เคยดูไว้ว่า ยกตัวอย่างนะคะอนุทินจะได้เป็นนายกนะคะเดือนนั้นเดือนนี้นี่เลยมาแล้วไม่ได้เป็น แล้วมั่นหน้าออกมาบอกว่าเห็นไหม ก็ตอนที่ดวงมันให้เป็นไม่เป็นไงดวงมันเคลื่อนไงดิฉันบอกว่าที่จะเคลื่อนคือหน้ามึงค่ะ ขอบคุณทุกๆคนนะคะที่เข้ามาช่วยกันแสดงความคิดเห็น นะคะแล้วดิฉันก็อยากจะบอกพวกที่เข้ามาบอกว่าอวยทักษิณนู่นนี่นั่นกูอวยทักษิณผิดกฎหมายเหรอคะ มีกฎหมายข้อไหนบอกว่าให้กูเนี่ยอย่าไปอวยทักษิณ นะแล้วก็โดยเฉพาะมีกฎหมายข้อไหนอนุญาตให้มึงเนี่ยนะคะมาแขวะหรือแซะกูคะ มึงไม่พอใจมึงก็ไปสิคะทำไมอ่ะคนที่เขาไม่เห็นด้วยกับมึงคือมึงไม่โอเคมึงไม่โอเคมึงก็ไปดิคะมาแสดงตัวให้คนเขาด่าทำไมในนี้กี่ตีนคะถามหน่อย เพราะฉะนั้นดิฉันบอกว่าการเลือกตั้งครั้งต่อๆไปนับจากนี้
That we're dealing with now.
มันจะยิ่งแสดงให้เห็นคือดิฉันเคยพูดเสมอนะคะว่า เมื่อก่อนเนี่ยเราซึ่งเป็นเสื้อแดงเนี่ย ที่เราออกมาเพราะเราไม่ได้รับความเป็นธรรม เราไม่เคยไปทำอะไรใครเลยเรามีแต่ถูกกระทำเราอยู่มากันมาจนถึงทุกวันนี้นะจนกระทั่งทักษิณกลับมา ดิฉันไม่เข้าใจว่าไอ้พวกที่เย้ยวๆนะคะไปชุมนุมกันทุกครั้ง แล้วมาดราม่าบอกว่ากูเนี่ยเสียไอ้นู่นเสียไอ้นี่กูไปเสียเวลาไม่เคยเห็นหัวกูเขาจะเห็นหัวอะไรมึงล่ะคะมันตะกี่หัวขนาดหัวกูเนี่ยกูยังไม่ต้องการให้ใครมาเห็นเลยมึงออกไปนะคะมึงก็เป็นความคือพูดง่ายๆว่ามึงเต็มอกเต็มใจจะไปไม่ใช่เหรอ แล้วออกไปทุกครั้งก็เรียกร้องให้ทักษิณได้กลับบ้านร้องห่มร้องไห้จะเป็นจะตายพอทักษิณกลับบ้านแล้วมึงเป็นหาอะไรกัน หรือดิฉันจะพูดอย่างนี้เลยค่ะ หรือการที่ทักษิณกลับบ้านคือการที่พวกมึงจะหมดทางหาแดกเหรอคะ ตลอดระยะเวลาที่ยื้อๆกันมาเนี่ย10 กว่าปีจนทักษิณเนี่ยไม่สามารถที่จะกลับบ้านได้เนี่ยมันไม่ใช่เป็นเพราะว่าเขากลับไม่ได้ แต่ใครที่ไหนจะโง่กลับมาในขณะที่ตัวเองยังไม่ได้รับความปลอดภัย และที่สำคัญที่ฉันบอกว่าเขากลับได้ไม่ได้อยู่ที่มึงค่ะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องมาอวดอ้างบุญคุณ ไอ้พวกที่บอกว่าโอ้โหสู้มาแทบตายดิฉันบอกว่าสู้มันก็เต็มใจสู้ไหมมาด้วยใจไม่ใช่เหรอ มันไม่มีใครได้อะไรหรอกค่ะ มีแต่พวกมึงนั่นแหละค่ะที่เรียกร้อง อยากได้นั่นอยากได้นี่บางคนเนี่ยนะดิฉันบอกว่าถึงขนาดไปขอตังเขาอะ สำหรับดิฉันไม่มีค่ะ และเสื้อแดงหลายๆคนที่ดิฉันรู้จักก็ไม่เคยทำ เพราะฉะนั้นไอ้พวกที่วันนี้ นะคะตีอกชกหัวกับการที่ทักษิณกลับบ้านได้เป็นเพราะว่าพอเขามาแล้วมึงหมดทางหาแดกจบไหมคะ แค่นั้นเอง พอทักษิณมาหาแดกกับเขาไม่ได้ก็กระโดดไปหาแดกอยู่กับอีกคนนึงเพราะว่าตัวเองไม่มีปัญญาจะหาแดกด้วยตัวเองจบค่ะ นะทีนี้ดิฉันบอกว่ามันก็มีพวกบางตัวที่ไปแดกส้มแล้วมาด่านางแบก ดิฉันบอกว่ากูแบกกูไม่เคยหนักเลย กูแบกของกูเนี่ยไปหนักหัวมึงแล้วจะให้กูทำยังไง ถามมึงหน่อย ถ้าเกิดว่าพวกมึงจะรู้สึกว่าหนักแทนกูกูช่วยไม่ได้ ไม่ต้องมาเป็นห่วงกูค่ะ กูและนางแบกนายแบกทั้งหลาย จะแบกยังไงก็ไม่ต้องมาเดือดร้อน เพราะถ้าเกิดว่ากูแบกแล้วกูปวดเมื่อย หรือที่มึงบอกว่าแบกกันจนหลังแอ่นหลังหักก็ไม่ต้องกลัวค่ะกูมี30 บาทรักษาทุกโรคค่ะ แล้วส่วนเรื่องข่าวลืออะไรต่ออะไรที่ฉันบอกว่า ลือกันไปเนี่ยถ้ามันเกิดความเสียหายต่อประเทศชาติแม่งก็ไม่เคยต้องมารับผิดชอบ นะคะ บางคนถามว่าเฮ้ยประเทศเราจะอยู่อย่างนี้เหรอที่มีนักโทษชายที่ไปอยู่ชั้น14ทิพย์เนี่ย ประเทศมันไม่ล่มจมหรอกค่ะ ประเทศนี้จะล่มจมก็เพราะมีคนอย่างพวกมึงนั่นแหละ
Groups that we're dealing with now.
นะคะ ไม่ต้องห่วงค่ะ ส่วนนะคะหนูรี ล่าสุดบอกว่าถ้ารัฐบาลอยู่อย่างนี้ ประเทศชาติหมดสภาพต้องยึดอำนาจอีกสักครั้งถ้ายุบสภาเลือกตั้งใหม่มันก็เป็นอยู่อย่างนี้ เห็นไหมฮะสันดานโผล่ วันนี้ดิฉันถามตรงๆเลยนะคะว่ามึงไม่รู้เหรอคะว่าวันนี้ ประเทศไทยปกครองด้วยระบอบอะไร ประเทศไทยปกครองด้วยระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุข ประเทศไทยมีสถาบันหลัก3สถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ เพราะฉะนั้นดิฉันบอกว่า วันดีคืนดีจะมาบอกว่าต้องยึดอำนาจอีกสักครั้งเนี่ยถามว่าจะให้ใครยึด วันนี้นะคะฝ่ายบริหารสูงสุดคือรัฐบาล กองทัพเองก็ยังต้องอยู่ใน ภายใต้การนำของรัฐบาล กองทัพไม่ได้เป็นเอกเทศนะคะกองทัพไม่ได้เป็น แบบไม่ต้องขึ้นตรงกับใครนะคะ เพราะฉะนั้นดิฉันบอกว่าคนที่พูดแบบนี้เนี่ย คือนี่เข้าข่ายที่จะล้มล้างการปกครองไหมคะ ยุยงปลุกปั่นให้เกิดความ ใช่ไหมคะแตกแยกสามัคคีไหม ในเมื่อประเทศนี้นะฮะมันมีรัฐบาลศาลก็ทำงานปกติแต่ไม่ถูกใจมึงแค่นั้นเองมึงมาหาว่าประเทศไทยตอนนี้เป็น failed state failed state พ่อมึงดิฮะ เขายังสามารถบริหารได้ประเทศไทยเรามีนายกรัฐมนตรี มีครม.หรือคณะรัฐมนตรีนะคะ พร้อมทุกกระทรวงที่จะทำงาน ไม่ถูกใจมึงมึงก็จะไปเรียกทหารออกมาปฏิวัติ เพราะฉะนั้นก็ไม่แปลกใจหรอกว่า มึงคือคนที่เปิดประตูให้พันธมิตรเข้าไปยึดทำเนียบ แล้วมาตีเนียนอยู่กับฝ่ายประชาธิปไตย จะบอกอย่างนี้ค่ะเวลาที่เหลือ คือดิฉันบอกว่ามึงจะอายุยืนแค่ไหน แต่เวลาที่เหลือน้อยลงทุกวันมึงก็จะไม่เหมือนเดิมแล้ว คืออยากจะถามอย่างนี้ค่ะว่าทุกวันเนี้ย นะคะ มึงขี้เยี่ยวเนี่ย มึงสามารถควบคุมได้ไหม ออกจากบ้านไม่ต้องใส่แพมเพิร์สแน่นะ ไม่มีอะไรเล็ดนะเวลาไปไหน เอาเวลาที่แทนที่จะมาแขวะหรือ บอกว่าตัวเองจะต้องเอาทักษิณเข้าคุกให้ได้ เอาเวลานี้นะไปหาที่ปลูกต้นมะม่วง พอมันมีรากมึงจะได้เอาไว้นอนคุยกับรากมะม่วงได้ไม่ต้องไปเดือดร้อนใคร นะคะ ขอบคุณทุกๆคนค่ะแล้วก็ขอขอบคุณนะคะสำหรับคนที่สั่งทั้งชาสุภลักษณ์แล้วก็สมุนไพรเอ็นดี อยากจะบอกว่าตัวนี้นะคะดิฉันขายมานานแล้วไม่ใช่เพิ่งขายแล้วตัวเองก็กินเองขายเองนักเลงพอค่ะ ถ้าดิฉันบอกว่ามันดี นะดิฉันก็มั่นใจว่าสิ่งที่ดิฉันนำเสนอ นะคะแล้วเพื่อนๆเนี่ยซื้อไปกินมันต้องดีแล้วก็ดีจริงหรือเปล่าล่ะในเมื่อในยอดซื้อมันก็คือมีการซื้อซ้ำมาตลอด ของไม่ดีไม่เอามา บอกกันหรอกค่ะนะคะแต่ก็ขอบคุณสำหรับทุกคนขอบคุณสำหรับทุกๆออเดอร์สนใจที่จะสนับสนุนก็คือสั่งซื้อสินค้าค่ะดิฉันจะบอกว่าหลายๆคนบอกว่ามึงสู้ไปมึงได้อะไร กูขายของค่ะกูเป็นแม่ค้า เพราะฉะนั้นกูไม่ต้องไปหวังอะไรจากใคร กูไม่ต้องไปแบบว่าไปเสนอหน้าแล้วก็ไปขอตำแหน่ง กูไม่ต้องไปแบบว่าวิ่งไปถ่ายรูปกับคนดังคนใหญ่คนโตแล้วก็เอาไปอวด ไม่ต้องทำค่ะนะคะนั่งพูด